คำว่าหน้าตรงคือหน้าตรง ไปหนึ่งสองไปหน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อย เดี๋ยวป้าจะติดป้าไม่มีอันแค่ดูแค่มือเดี๋ยวป้าไปทำแบบนี้เข้าไง หน่อยนี่หน่อยหน่อย เนื้อป่ะป้ารู้ตัวหรือเปล่า ไม่รู้ใช่ไหม มันเลยดูรก ป้าอย่าไปขยับอะไรมันอยู่ตรงนี้ เอาซ้อนขึ้นมาหน่อยนี่หน่อยหน่อยมันจะเงียบเลยหน่อยหน่อยยังไม่ทำอะไรกับมันเลยแต่เมื่อกี้ที่หนูเห็นป้าทำคือ หน่อยหน่อย มันไป ลก ไม่รู้ตัวด้วยไม่รู้ตัวจะได้รู้ซะ นะอีกทีนึงหน่อยนี่หน่อยเห็นมือกับการเดินมือไหมหน่อยนี่หน่อยหน่อยนิ่งไปแล้วนะหน่อยนิ่งไว้หน่อยแล้วค่อยพอยกก็ยืดก็ยืดค่อยๆอะไรเนี่ยค่อยๆประกบ แล้วถึงจะมันจะได้ balance พอดีกันหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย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 ยุบไม่ต้องถอยหลังไกลเข่าจะได้ไม่ ให้โยกไกลก็ได้นะ แล้วก็ยืดหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี้หน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อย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 นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยเยี่ยมหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยหน่อยหน่อยอย่าถอยไปเยอะนะหน่อยหน่อยยืดยุบคอหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อย ปละ หน่อย หน่อยนี่หน่อยลงหน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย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 นิดเดียวหน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อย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 นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหมด หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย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 เยี่ยมหน่อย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 นี่หน่อยนี่ลง หน่อยนี่หน่อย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 นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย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  หน่อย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 นี่หน่อยนี่หน่อยขึ้นหัวหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยปละ หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยยืดหน่อยหน่อยยุบเอวหน่อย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 นี่หน่อยนี่ หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อยสามหน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยสี่ขึ้นหัวหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย น้อยน้อยน้อยปากหน้าตรงนะอ่ะดีดยาว น้อยน้อยน้อย หัวจิตเดียวหัวจิตเดียว โอเคประมาณนี้นี่ท่าสุดท้าย โอเค อ่ะเข้าเพลง เข้าเพลงตระนิมิต ตั้งท่านิ่งไว้รอเพลง เอียงเข้าหาน้องนางเอียงน้องฟ้าเอียง อย่าลืมนะแอบซ้อมไปนะหน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อย พร้อมแล้วเตรียม กดมือลง เอียง ตะบานเอียงไหนครับตะบาน ตะบานเอียงไหน เอียงขวา สังเกตหน่อยนะ พอเราท่าเดียวกันรอบ ไป รอบ คืนหัว ประนอมเอียงไหน คืนหัว ประนอมป่าขาไหน รีบนะดูก่อน ป้าถึงจะรีบ จะไปก่อนเขาเนี่ยมาไปก่อนเขาป้าเนี่ยจะช้าป้าก็จะช้า โอเค ว่าไป โอเค อ่ะขอบคุณ